อาจารย์คะต่อจากครั้งที่แล้วค่ะพอเราตรวจเจอพาหะธาลัสซีเมียทั้งคู่เนี่ยทั้งสามีและภรรยาเลยแล้วจะยังไงต่อคะอาจารย์
ธาลัสซีเมียเนี่ยมันมีสองประเภทใหญ่ๆครับ คืออัลฟากับเบต้าเรียกง่ายๆ A กับ B
ค่ะ
ถ้าจะเป็นอันตรายจะต้องเป็นพาหะชนิดเดียวกัน อย่างเช่น สามีเป็น A อัลฟาภรรยาเป็น A อัลฟาวิอันเนี้ยอันตรายลูกมีโอกาสเป็นโรค สามีเป็น B เบต้าภรรยาเป็น B เบต้าเฮ้ย อันนี้อันตรายลูกมีโอกาสเป็นโรค แต่ถ้าเป็นพาหะคนละชนิดกัน สมมติสามีเป็นอัลฟาภรรยาเป็นเบต้าหรือภรรยาเป็นอัลฟาสามีเป็นเบต้าแบบเนี้ยไม่เป็นอะไรครับ เพราะว่าถึงถึงแม้ว่าเป็นโรคชนิดเดียวกัน แต่ว่ามันผิดปกติคนละตำแหน่ง อันเนี้ยลูกก็จะเป็นพาหะต่อไป แต่ไม่อันตรายถึงชีวิตครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ keyword เลยของธาลัสซีเมียกันของธาลัสซีเมียคือเป็นพาหะชนิดเดียวกันทั้งสามีและภรรยา อันเนี้ยจะอันตรายแล้วก็จะต้องได้รับการตรวจต่อไปครับ โดยเวลาเราตรวจธาลัสซีเมียเนี่ย เราตรวจกันยังไง เอาไว้คลิปหน้าเจอกันครับผม